โอ้โห oh, ทุกคนทางด้านหน้าเขาคืออย่างและดอกไฟก็จะสิ้นสุดยุ่นะจุดนี้เ้อแต่ว่าสาวรอนอยังจะบวบีดคลิปเนาะเพราะว่าทางด้านหน้าเขานี่สวยอีล่ลีทุกคนบูฮัวเป็นนอยังอุ้ยทุกคนสวยแท้สวยงามอิหลีทุกคนว้าวบูฮัวเพื่อนจัดงานอย่างทุกคนอุ้ยบังเอิญทุกคนบังเอิญที่สาวรอนตั้งกล้องมาแล้วมาเจอแบบนี้สุดยอดอิหลีเมืองไทย โอ้โหมีอย่างให้ตื่นเต้นตลอดเส้นทางนะทุกคนทุกการเดินทางของสาวนะออูว่าธรรมดายลีอูทุกคนอันนี้เพื่อนเห็นอย่างเนาะผ่ฮู้ตอบให้สาวน่อนะทุกคนคอมเมนต์บอกสาวน้อเด้อหรือว่าน่าจะเป็นแบบตุ๊ดจีนบอกเพื่อนตกแต่งให้สวยงามบอกทุกคนเนาะถ้าสาวน้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยน้าเด้อทุกคนว้าวท้ายแล้ว งถนนแม่ทุกคนอมีดอกมีต้นดอกไม้เนาะทุกคนอุ้ยสวยมากมุมนี้ทุกคนอ่าซาวอนเนาะนั่งรถมาแล้วเห็นแบบแสงไฟอ่งียงทาง่ะเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนคือแบบ สวยงามแหงสาวอนก็อดใจที่จะบดออดใจที่บดถ่ายคลิปเนาะอดบัไดทุกคนเนาะสวอนก็เลยถ่ายคลิปเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะววาเมืองไทยเนาะเป็นแบบใดเนาะทุกคนเลยโหแบบเพื่อนใส่ดอกไฟแบบนี้ก็งามได้เนาะทุกคนเาาเยียดไปเลยนะทุกคนเนาะสวอนก็บอกว่าไปสิ้นสุดจุดใดเนาะแต่สาวอนจะถ่ายไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อเนาะ ว่าถานนเมืองไทยพึ้นแบบใส่ดอกไฟแบบนี้เนาะทุกคนก็งามทุกคนนาะเบิ่งตามคลิปเลยเนาะเดี๋ยวสาวรอจะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเดอโอ้โหเขาเบิง่งตัวจริงนี่งามได้ทุกคนในกล้องนี่โบงงามานไดเพราะว่ามือถือสาวบอลแบบกล้องมันก็บ่ได้งามขนาดนั้นนะะทุ นเบิงเ่งไปแม่จนเลี่ยวไปจนสุดสายตาเลยหว mm ั hmm. ว่าจะไปสิ้นสุดอยู่จุดใดเนาะสาวนจะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ mm hmm. โดยที่บอตัดต่อเด้อทุกคนเนาะ mm hmm. มาลุ้นนากันว่าจะสิ้นสุดอยู่จุดใดเนาะสาวนก็หวังว่าถนนนี้คือถนนอย่างเนาะสาวนหวังเนา mm hmm. นั่งรถมาแล้วก็เ mm hmm. หินแบบนี้แล้วก็เลยถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่องกันเลยเนาะทุกคน ถ้าไปหู้เนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกสาวบอลใดดืด้อเนาะนี่แหละเนาะทุกคนเมืองไทยเนาะ สุดสายตาอยู่เนาะก่อนที่ซาวอนจะจับมือถือยกขึ้นมาถ่ายนี่ก็ได้ขี่นั่งรถมาหน่อยนึงแล้วเนาะจึงค่อยแบบค,คิดออกถ่ายคลิปเนาะทุกคนไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาเบิง้งตัวจริงนี่งาม ต่อไปอยู่ทางโซนด้านหน้าของเราเนาะตอนนี้เราก็รอไฟแดงก่อนเนาะทุกคนรถกาถือว่าลาย่อยู่เนาะตามถนนหนทางททบ้ไนมบาเพิ่นแบบมีแสงไฟที่แบบเงียงทางแจ้งสว่างไปตลอดเส้นทางเลยประเทศไทยทุกคนถ่ายแล้ อันนี้คืออย่างสาวอรดก็บโฮูเนาะเห็นอย่างที่แบบสวยๆงามๆแปลกใหม่สำหรับเฮาเนาะเขาก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิงบ่งไปพร้อมๆกันแบบนี้เนาะทุกคนตอนนี้เฮาก็ยังรอไฟแดงอยู่เด้อค่อยไปค่อยมาเนาะทุกคนให้มันถื่อกดจาราจร บ้านมืองคองเพิ่นเนะาะถนนหนทางสะอาดงามตาทุกคนบ่มีฝุ่นขับรถเป็นระบบระเบียบเนาะนี่คือเมืองไทยทุกคนพอได้มาเห็นแบบนี้เนาะก็ถือเป็นการดีเนาะอีอย่างที่ดีเขาก็เอาไปปรับทช้เนาะบึงเป็นแบบอย่างใดทุกคน เมืองไทยเป็นบ้านที่เมืองน้องเป็นบ้านมีทายแดนติดต่อกันเนาะทุกคนไทยลาวแวากันหูเรื่องเนาะนี่เลยแต่ก็เนาะไปเที่ยวแลาวก็เดินทางต่อเนาะบ่งทุกคนเบ่งดอกไฟที่ย่งทางของเมืองไทยสวยงามอลังการขนาดไดนเนาะทุกคนตัวจริงงามเด้อทุกคนเนาะต ได้ทุกคนโอ้โหสุดสายตาเลยโอ้ถ่ายแลนด์โหคุณเหรอปอดสุดสายตาเลยนอะดอกไฟโอ้โหโอ้โหทุกคนสวยเมื่อกี้นี่สวยแหงงเมื่อกี้นี่นาะทุกคนเนาะตัวจริงสวยขนาดนะทุกคน เรื่อยๆไปเรื่อยๆย,ยังบ่ได้ซิมสุดง่ายๆทุกคนเาาเยียดไปเลยทุกคนเลยโอ้โหได้นับเสาเนาะถ้านับเสานี่ก็จะเป็นลอยและที่บอกเป็นหลักล,กลอยคนละทุกคนบางทีก็เป็นหลักพันเลยเนาะทุกคนเพราะว่าเงาแห้งยังสุดสายตาอีกอยู่ยังบ่จบทุกคนยังบ่จบเนาะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะนี่แหละเนาะเมืองไทยเนาะสาวอนก็เพิ่งเคยมาได้สัมผัสเป็นคั้งแรก สาวอนก็อยากเก็บภาพบรรยากาศให้คนทางบ้านเฮาได้เห็นได้หูเนาะ่าบ้านเพื่อนเป็นแนวใดเนาะทุกคนเนื่องมาคือความสะอาดยืนนึ่งอีบีทุกคนอนไทยเนาะอันนี้คือเฮาควรเอาเป็นแบบอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีเลยเนาะเพราะเสียหายทุกคนเพื่อนจะมีทางขายะไว้ให้ที่ขยะจะมีให้เห็นตลอดแหละเนาะทุกคนเท่าที่สาวอน ได้ไปในได้ม้าเนาะไปหันมานี่ในเมืองไทยค่ะนะก็ได้เห็นตลอดอาจจะมีแต่ว่ากระโบได้มีลายด้วยทุกคนเนาะอันนี้เขาควรเบ่งเป็นแบบอย่างโอ้โหทุกคนทางด้านหน้าเขาคืออย่างและดอกไฟอ่ก็จะสิ้นสุดยุดน่นนะจุดนี้ด้วยแต่ว่าสวบยังจะาโบโปิดคลิปเนาะเพราะว่าทางด้านหน้าเขานี่สวยอีหทีทุกคนบ่งว่าเป็นนอยางอุ้ยทุกคนสวยแท้ สวยงามอิลีทุกคนว้าวอูวบวัวหัวเพิ่นจัดงานอย่างทุกคนอุ๊ยนี่บังเอิญทุกคนบังเอิญที่สาววอนตั้งกล้องมาแล้วมาเจอแบบนี้สุดยอดอิลีเมืองไทยโอ้โหอมีอย่างให้ตื่นเต้นตลอดเส้นทางนะทุกคนทุกการเดินทางของสาววอนเนาะอูประธานมาตาอิลี ทุกคนอันนี้เพื่อนเห็นอย่างเนาะไหฮู้ตอบให้สาววแนเนาะทุกคนคอมเมนต์บอกสาววอนได้หรือหรือว่าน่าจะเป็นแบบตุดจีนบก่กเพื่อนตกแต่งให้สวยงามบอกทุกคนเนาะถ้าสาวอวอเราผิดก็ต้องขอโทษขออภาัายนําเด้อทุกคนว้าวไทยแลนด์เบิ่งถนนแมมทุกคนอ่ามีดอกมีต้นดอกไม้เนาะทุกคนอุ้ยสวยมากมุมนี้สวยแหงทุกคนอุ้ยจุดนี้คือ,อยัง คือสวยแท้ทุกคนว้าวเมืองไทยโอ้โห amazing ทุกคนเฮ้ยบังเอิญอิลีทุกคนสาวนตั้งกล้องมาบุคิดว่าจะมาเจออ่าบรรยากาศแบบนี้เนาะทุกคนโอ้โหโอสุดยอดเลยตกแต่งได้สวยหลายทุกคนขนาดแบบถนนหนทางของเพื่นเนาะนี่นะทุกคนเอ้ยโอ้โหนี่เนาะ โบมูว่าการตกแต่งแบบนี้จะสิ้นสุดอยู่ใส่กับโบมูอีกคือกันทุกคนสวอนก็จะรุนไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละทุกคนรุนนํากันไปทุกคนโอ้โหว้าวด้านหน้าของเฮามีให้ว้าวอีกแล้วทุกคนสวยมากหูสุดยอดเป็นความบังเอิญที่แบบโอ้โหสุดยอดนะทุกคน เพราะว่าสาวร์ไปไดฮงูได้นั่งรถมาเขาก็ไปไดฮงวาทางด้านหน้าเขาจะเจอกับอย่างเนาะทุกคนและนี่คือแบบเป็นความที่ประทับใจที่สวร์ได้เจอเนาะทุกคนในการเดินทางตื่นเต้นทึ่งไปตลอดทางเลยทุกคนโอ้ยเขาก็บอกวูไดเนาะว่าคนจะตกแต่งอย่างเนาะในระหว่างทางโชคดีที่สวรนได้ตั้งกล้องมาตั้งแต่แรกเนาะทุกคนนะเนาะเขาก็ได้แบบบรรยากาศได้หลายหลายรถเลยทุกคนเนาะ โอ้โหมาเมืองไทยนี่ครบรถลีโอ้โหทางด้านนะ่ะเอ้าทางด้านนะ้ะเอ่อน่าจะเป็นเอ่ออีหยางพน้องอย่าง,งประตูโค้งน่าจะเป็นประตูโค้งทุกคนโอ้เมืองไทยต,ทตุ๊กแตกถนนหนทางนะตามเทศสการทุกคนนีเัาก็รอลไฟแดงก้อนเนาะทุกคนเนาะ ตามกฎระเบียบบ้านเมืองของเพื่นเนาะไปใส่มาใส่ก็ต้องแบบระมัดระวังเนาะให้ถือก,กฎระเบียบนี่ทุกคนเขาก็รอไฟแดงก่อนทางด้านหน้าเฮาเนาะที่เป็นสี่เหลืองๆนั่นเนาะทุกคนสวอนคิดว่าน,น่าจะเป็นประตูโขงเนาะทุกคนหรือว่าเพื่อนจะ ตกแต่งภายในหมู่หมู่บ้านแถวนี้บ่อหรือว่าจังไดัดสาวอนกรบบ่แน่ใจเนาะเพราะว่าตอนที่สาวอนจับกล้องขึ้นมาก็ได้ผ่านเข้าประตูโค้งแบบนี้เข้ามาแล้วเห็นแสงไฟสวยงามสาวอนก็นเลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายน่าจะเป็นการสิ้นสุดของการตกแต่งในถนนเส้นนี้หรือกระบ่แน่ใจเนาะทุกคนเขาต้องรุนไป,ปพร้อมๆกัน ไป let's go นี่เนาะไฟเขียวแล้วไปรุ่นํำกันว่านี่เนาะคือจะสิ้นสุดการตกแต่งแล้วเนาะทุกคนแต่ทางด้านหน้าของเฮาที่น่าจะเป็นประตูโค้งเนะาะสวอนจะถ่ายไปให้สุดอยู่ที่ประตูโค้งนั้นเนาะทุกคนเนาะโอ,โอ้ประตูโค้งของเมืองไทยเนาะก็จะมีอ่า พระเจ้าอยู่หัวเนาะพระราศีนี้บอ,อ่อเอียงประมาณนี้เนาะเพราะว่าสาวรก็บ,บุฮูบุฮูรรยละเอียดเทาไทยเนาะถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออาภัยเด้อเนาะนี่เนาะทรงพระเจริญเนาะโอ้โหสวยงามงดงามอิหลีทุกคนว้าวประตูโค้งโอ้โหสวยมากเนาะอะ,อะสิ้นสุดอะที่เพิ่นตกแต่ง โคมไฟดอกไฟแล้วเนาะทุกคนอ่ะสาวอนก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่าน,นี้เด้อสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอยากสพอร์ตสาวอนอยากให้กำลังใจสาวอนก็สามารถกดปุ่มซุปเปอรแ์แดงได้เนาะที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย